เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมครับมันเป็นไซเฮด อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะฮะ เอาละครับวันนี้มาลุยในโหมด 4-4 อีกเช่นเคย นะจ๊ะนะ วันนี้ สุ่มมาอีกแล้วนะครับผม มาลุยกัน ขณะนี้เราก็100 กว่าดาวแล้วนะนี่ มันก็สินัวขึ้นไปเรื่อยๆได้ปะเนี่ยมันอยากโหดเกินนะห้าขวบเอาละครับมา ไปลุยกันดีกว่าจังหวะนี้ในโหมดปืนพกครับผม เหมือนว่าจะโดนเปิดแล้วแม่นมูกูตายแล้วห้าขวบถือเปิดแล้ว ดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โห
First blood.
โอ้ยมันก็โหดโพดยิ่งเปิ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 งดาวจ้อย จังหวะนี้ดูเหมือนว่าจะมาแล้วครับผมโอ้โหบักฮาเนี่ยมันแลนห่าวใช่ปะมึงคือแลนห่าวแท้อุ้ยจังหวะนี้เพื่อนโดนเปิดครับผมจังหวะเอ้ยโอ้ยมึงบอกว่ามึงออกมาเอาบักฮาเนี่ยเหรียญลินวะมึงเหรียญลินมึงสิไปใส่หูเอายังไงจังหวะนี้โอ้ยกูถือลอยมันยิงทะลุหน้าต่างมาบักฮาขวมึงเอ้ยยังไงจังหวะไหน เอามันมาแล้วมันมาแล้วสิพันยาบ่ได้พันในบัดนี้อ๋อบักฮานี่มาหยังมึงเอาบ่เอาบ่ฮือเอาบ่ฮือเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้เอาบักฮานี่มาซ่อนโอ้ยเรียบร้อยกู ไปหวันครับผม ซุปโมนาตาเสยได้นอนมึงโอ้เรียบร้อยครับผม ตายจ้อยครับผมจังหวะนี้ยังไง 3-1 3-1 ยังเปิดเข้าไปจังหวะนี้โอ้โหโดนสวนมาจังหวะนี้ยังไงเพื่อนโอ้ยไหวปะเนาะไหวปะเนาะเรียบร้อยถึงร้อยล้างอ้าวเรียบร้อยตายจ้อย เอาละครับ โดนนำ 1-0 อย่างรวดเร็วและรวดไว ห้าหัว <laughs> เอาละมา ลุยกันในเกมที่2เกมแรก เฮ้ยธรรมดามันอ่อนไหสิดอกห้าหัว <laughs> เอาละครับลุยกันในเกมที่2ว่าใครจะได้ไปเนี่ยฮะ มา เกมนี้ขอเล่น M4A1 นี่ MCA1 นี่แหละไปเฮ้าไปลุยกัน มาเจ้าวุฒ มีตัวหรือเปล่าโอ้ยเดี๋ยวอุ้ยห้ามึงจ่อข้างห้าขวบเกือบตายมึงเจ้าไหนเพื่อนอุ้ย ออกมาทำไมนี่ มันไม่ออกมาว่ะท่านผู้ชมโอ้ยเสียยาเลยกองหนึ่งห้าหัวเอาละครับ พันยาแล้วก็ไปต่อต้นบันทีนี้นะเฮ้ยบักได้แลนสวนเอาบักคันนี่เอาไม่ยังเพื่อนไม่ยังเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมโอ้โห สับก่อนเลยนี่สวย เก็บของมันตอนหนึ่งมีอย่างโอ้โห P90 ครับผม เอามันดาว3แล้วจังหวะนี้แล้วตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายอยู่ที่ไหนครับผมจังหวะนี้ยังไงเพื่อนวิ่งขึ้นไปแล้วขึ้นไปจัดมันแล้วจังหวะนี้เอายังไงเรียบร้อยเพื่อนดาวครับผมโอ้โหเอาดาว2เอาเหลือกูผู้เดียวเอา ไม่ยังขึ้นแดนแผลมันยิงยังใส่ละบัดนี้โอ้ยมันโหดปานนั้นบ่บักตัวสุดท้ายมึงเฮ็ดหยังเพื่อนอู้มึงขาหมูกูตีเหรอมึงเอาไหนอู้มันมีคนออกมันมีคนออกบอกเอาบักคาเนี่ยอู้ก็ตายยากใช่ปะมันกับโพดโพตายยากโพดห้าขวบแล้วมึงไปใส่เรียบร้อย ค่านี่มันเลือด800,000แต่มึงก็ตายยากแล้ววะ โอ้ยเปิดเอาเปิดเอายังบ่ตายเนาะหาหัว เอานะครับ มา อย่างน้อยเราก็1เท่านะครับ ไปลุยกันในเกมที่3นะฮะ มาเกมนี้กูได้ปืนแล้วบัดนี้ลูกซองลูกซองลูกซองแล้วก็ อะไรนะ กรอซ่านะครับผม สวยงามแต่ว่ายังไม่มีเกาะนะผมเพราะว่า เงินบ่พอซื้อลูกซองเบิดแล้วเอาเพื่อนไปข้างบนว่ะเฮา เฮ้ยเดี๋ยวมันไปทับที่ทับทางครับผม เดี๋ยวมันไปทับมุมกันจังวันนี้ขออนุญาตมาฝั่งนี้แล้วกันมีตัวอยู่ไหนเนาะ อยู่ไสเนาะโอ้ยมันไปทางซ้ายหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้นะเฮ้เปิดโดรนขึ้นมาเพื่อค้นหาศัตรูครับผมจังหวะนี้โอ้โหนั่นเดี๋ยวมันอยู่หันอันนี้ ไปเฮ็ดหยังละเนาะหมอเอาละครับอ้อมมาก่อนจังหวะนี้ศพแรกผ่านไปว่าศพ2ศพ3ค่อยๆผ่านไปบักฮานั่นถือไปเม็ดนึงครับผมจังหวะนี้ยังไงเพื่อนโอ้โหเพื่อนยิงดาบหนึ่งครับผมจังหวะไหน ยังไงฮะโอ้โหหมูกูตายแล้วมันยงเท่ากัน เอาละอุ้ยตายข้างหลังก็ถือยิงอีกแล้วไม่ยังคุยไปทางใดบัดนี้จากสีได้เปรียบกลายเป็นสีเสียเปรียบได้บานที่เหนียวยังไงเพื่อนชุบได้เฉยครับผมจังหวะนี้เหลือนจังหลังจะเข้ามันไปใส่แล้วอุ้ยมันแล่นไปพูดแล้วโอ้เห็นแต่หลังไปโอ้โหยิงบ่ถือโอ้ยบ่แม่นยิงบ่ถือครับผมยิงบ่ตาย ต้องใช้กอซ่าซ้ำเข้าไปครับผมถึงจะตายเนาะ มันคือตายยากแต่ว่าโอ้ยแปลกๆเนาะ ท่านผู้ชมว่าไหมมัน ตายยากเกิน แห้งเล่นไปแห้งตายยากขึ้นซุมือเนาะ เนาะหรือว่าผมกากวะ <laughs> หัวเล่นบ่สู้เขาแล้วอ้างนั้นอ้างนี้วะติ เอาละไม่เป็นไรครับผมมาไปลุยกันนั่น ไปลุยกันไปลุยกุนเนี่ยผมจังหวะนี้มา เฮียน กุลุนกุลุนไปเฮา แลนแลนแลน เอาละครับ มาในด่านหอนาฬิกาและหอนาฬิกาครับผมจังหวะนี้มันอยู่ใส่ละฮะมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าปาระเบิดไปโอ้โห ถือสวนมากเกือบเป็นตายกูมึงแลนมาอย่างหูดาวบ่มึงบ่ดาวครับผมเอ้าหัวเรา หัวลอยกูอุ้ยอยู่ไกลผุนห้าขัวมึงก็จีอ้อมปะนั่นมึงก็ขากูโลด อ้อมคักอ้อมแน่กูเงินไหลอ้อมจนกูสูน <laughs> เอาซ้ำกูตายซะเหลือใจหลายเอ้ายังไงจังหวะนี้เพื่อนโอ้โหเปิดเข้าไปจังหวะนี้เลือดเหลือเครื่องหลอด <laughs> จังหวะ ยังไง อุ้ยนั่นเดียวมันอยู่ข้างในเอ้าโดดกับพวกเขาเรียบร้อยตายจ้อยห้าขวบโอ้โหโดดไม่เข้าครับย่อยยับก็เลยทีเดียวเชียว โอ้ยโบน่ารอด เอาเลยครับ เหมือนจะตีเสมอว่ะท่านผู้ชม2เท่าว่ะ พี่โหดแท้บ่อยไอเดี๋ยวนำจาก 3-1 3-1 ครับผม เนาะ เอาละไม่เป็นไรครับ สู้ต่อไปครับผม กมยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพ ทหาร หาหัวไป ลุยกันครับผมมาเกมนี้มีเกราะด้วยครับผมมามีลูกซองมีเกราะบัดนี้มึงไผก็ได้ไผกระดุย โดดข้ามไปครับผมจังหวะนี้เปิดโดนแล้วจังหวะอุ้ยมันยิงระเบิดใส่กูห้าขว โดนแล้วกูเอายังไงมันมาอีกหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ เอา อยู่ใส่ละหือโอ้โห หลังเขาโอ้ยถึงยิงระเบิดอีกแล้วอู้ยบักได้ยิงกูวะ อุ้ยอุตส่าห์ได้ยิง จังหวะนี้ยังไงโอ้โหหมูมันมาสูบจ่อยครับผมละหมูกูจะใส่โอ้โหหมูอยู่โคตรไกลเลย แบบนี้มันก็มาซอยกันบ่ทันแล้วเนาะอยู่ไกลปานนั้นพุ่นเนาะพุ่นเนาะเรียบร้อยตายจ้อยห้าขวเอ้ายังไงครับผมเหลือตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายไหวบ่เนาะไหวบ่เนาะ เอ้ายังไงเรียบร้อยไม่น่าไหวครับผม เบิร์ดตีกันเลยทีเดียว <laughs> ตีกูเดียวมันตีเขา ที่เราก็ตายไปนะครับท่านผู้ชมโอ้กูมือแท้ ไม่เป็นไรครับผม 3-2 ว่ะถือว่าต่อให้แล้วกันนี่ถ้ามึงเกมมึง G2 ดูนี่ห้าขวเอาละครับมาไปลุยกัน ในเกมที่6นี่ ไปมา เราก็เอาลูกซองมาอีกรอบแล้วกันนะผมนี่เผื่อมันจะดี นะฮะ ไป แลนขลุนขลุนมากครับผมจังหวะนี้พวกนี้มันเล่นระเบิดได้เฮาต้องระวังระเบิดเป็นพิเศษครับผม มันดึกไปดึกมาดึกมาดึกไปอยู่หาขัวดากมึงนี่เอาจังหวะนี้เรามีเพื่อนโคบอยู่ครับผมจังหวะเดือมีสไน2กระบอกคนนี้เล่นยังก็รอกระเดียไปนั่นหาหัวเอ้าดาวนึงครับผมแล้วยังไงไปเขาเลยบอกหูยเพื่อนมันก็โดนยิงเหมือนกันเอาเรียบร้อยศพแรกผ่านไปว่าท่าน เข่าตัวเฮาจังหวะนี้ต้องรีบเข้าแล้วมันอยู่ไหนอยู่ข้างหลังครับผมเอ้ามันเปิดก่อนเรียบร้อยครับผมเปิดก่อนได้ปลูกครับผมตาของกูล่ะมึง เป็นไดมึงเปิดกูก่อนบ่ถึงสวนขึ้นขี่แตกกันเลยทีเดียวเชียวครับผมโอ้โหด้วยอานุภาพแห่ง คาตาโนะอย่างคาตาโนะเขามีแต่ห้ายาโตะห้าขว คาตาโนะ เอาแล้วครับตอนนี้เหลือ1ตัวเอ้า แตกเบิร์ดตีจ้อยห้าขวบท่านนี่ยังอยู่โอ้โหเพื่อนเอาไปกินหมดแล้วครับผมไม่ได้รับประทานกับเพื่อนเลยโอ้โห เนาะ เอาละครับตอนนี้3เท่าเป็นที่เรียบร้อยและเรียบร้อยนะครับผม โอ้โห ก็อยากนัวเกินนะแต่ว่าเฮาก็บ่ค่อยได้ยิงดอก ได้ยิงเกมละตัวตัวละเกมก็พอแล้วล่ะ พอได้ชนะกับเขาว่าซั่นเอา ไปลุยกันนะผม เอาละตอนนี้เราได้ sniper มา เรามาดูกันว่า sniper ของผมจะยิงโดนหรือยิงลมอันนี้ ยังไงออกมาหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยมีโผล่ออกมานิดนึงมาแต่ว่ายิงบ่ถือครับผมจังหวะนี้ เอาล่ะมีโดนเปิดด้วยเอาไปใส่น้อน้องล่ะ ออกมานี่บ่มันไม่ออกมาว่ะท่านผู้ชมถ้ามันออกมามันน่าจะโดนเปิด เอาละ มันบ่ออกมาวะเฮาก็อ้อมมาทางซ้ายตัวมีตัวซ้ายหรือเปล่าครับผม เอาเพื่อนยิงศพแรกผ่านไปว่ะท่านผู้ชมเอาแบบนี้มันก็ต้องนัวดิครับ เหลือ3ตัวแล้ว3-4นี่ถ้าแพ้นี่กูจักสิวางได้ละเด้อกูเงิดหลายเว้ย อะ มันอยู่ไสบัดนี้โอ้ดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนวิ่งเข้าบุ่มบาไหมเนี่ยเอ้าหมู่ถึงยิงเรียบร้อยกูว่าแล้วตัว ย่างมั่วๆนี่โตหายโลดมันโหดโพดเผลอแป๊บเดียวแตกเลยครับผมจังหวะนี้วิ่งผ่านก็ได้หัวหลุด มันจะโหดเกินนะมันเล่นในคอมเลยเล่นในโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันก็โหดโพดเงิดหลายครับผมเอาละครับมาจังหวะนี้มันอยู่ไสล่ะอุ้ยมันแล่นผ่านจอเอาหลังกะเขาหลังกะเขากูสิเอาทางไหนก่อนเลยบัดนี้ห้าขวมึงไอ้ซ้ายก็มีขวาก็มีเอายังไงจังหวะนี้เพื่อนไหวหรือเปล่าไผหรือเปล่าเอาบักฮานี่ถือระเบิดเอาถือระเบิดมาอย่างเรียบร้อยดาวนึงครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงเอาบักฮานี่ก็บ่แล่นออกมาขออนุญาตซ้ำก่อนเลยไปวัดเอาบักฮานี่อยากได้บ่อยากได้ลูกปืนได้บ่เนาะอุ้ยไม่แล้วไม่แล้วหูเต็มเต็มครับผมหัวหลุดแล้วจังหวะนี้ยังไงมาอีกหรือเปล่าบักเสื้อสมอุ้ยมาแล้วอุ้ยมึงเจ้าได้มาทำไมมาทำไม เรียบร้อยครับผม เบิดจี้กันเลยทีเดียวจ้า สวยงามพระราม8ผมโอ้ตอนนี้ได้ ชนะต่อเนื่อง7ครั้งพอดีโอ้โห100กว่าดาวว่าซ่านเอาละครับเกมนี้ฆ่าไป7โตนะ ก็พอได้นัวอยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ จะทำขึ้นเพื่อ เฮฮาปาร์ตี้เพื่อความสนุกสนานนะครับผมอย่าไปลอกเลียนแบบคำเบ้าเลย เป็นอย่างที่เขาใส่ขุมตาได้ขอหาคิว <laughs> หาขัวเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ก็คงต้อง กล่าวคำว่าขอบคุณที่รับชมแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้คงพอแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า